สวัสดีครับผมก็ ลิ้นพันเอาไหมสวัสดีครับผมก็มาเจอกับคอปเปอร์มอนEP 1นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเลือกโปเกมอน starter ของเรานะครับ ซึ่ง ผมจะเลือก อะไรดีเอ่ย ครับผมจะเลือกตัวโปรดผมกันแล้วกันนะ เลือกมาแล้ว
นี่คุณเลือกตัวอะไรมา
ฮิโตคังงิครับผม
ตัวปลดของจริงอันนี้
เพื่อจะได้แบบพัฒนาร่างเมกวยนะครับผม
ผมเอาเจนหนึ่งชนดีกว่า รอบนี้
เฮ้ยคุณเลือกแล้วเหรอ เดี๋ยวพูดเลยนะผมแล้วตัวผู้เลยนะ
ผมรอคุณเลือกนี่แหละ ผมไม่ต้องดีเซิร์ฟใหม่อะไรอย่างนั้น
ตัวผู้แล้วนะ
ตอนนั้นนี่อะไร
คุณแล้วตัว
ตอนนั้นรีเซิร์ฟไปกี่รอบอะไม่ใช่ตัวผู้อะ
ก็สักพักหนึ่งนะครับผม เฮ้ย เนี่ยผมอยาก ถ้าเกิดเราจับร่างสามมันเราจะบินได้เลยนะครับผมนะครับโปเกมอนตัวนี้
อุ้ย เฮ้ย
ผมว่าร่างสามมันเท่มันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ผมจำได้เป็นตัวมีกล้ามกล้ามอ่ะ
อ๋อผมจำได้แล้ว พลานเซล
กุ้งเห็ดนะครับผม
แต่ว่าโปเกมอนตัวนี้มันมีเนื้อเรื่องที่น่าเศร้าอยู่นะครับ
เอ้ยมันเป็นยังไงครับ
เพราะว่า
เข้าสู่
ร่างพัฒนาของมัน
เรื่อง เล่าโปเกมอน
โปเกมอนนะฮะเพราะว่าพอมันพัฒนาเป็นร่างสุดท้ายแล้วอะครับ
นะครับผม ครับผม
มันถูกเห็ดด้านหลังของมันอะกินสมองไปละมันก็เลยไม่ใช่ตัวมันอีกต่อไปละ
โอ้โห ช่าง dark เสียเหลือเกินนะครับ
มันกลายเป็น โปเกมอนซอมบี้ไปแล้วครับคุณ
เจอกับเจ้าลูกนัดนะครับผม
เฮ้ยมาครบ
อีกาโอ้ย
คุณเทพ
เอ้ยซอมบี้
ฮะ
ซอมบี้ตัวเล็ก ตายตายตาย
แพ้แล้วมั้งแพ้แล้วมั้ง
<laughs> ตายตายตายนะครับเราต้องหาทำเลนะครับผมตอนนี้
มันจะมืด ตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะฮะแล้วก็เกิดในเกาะจริงๆด้วยนะครับตอนนี้เกิดในเกาะของแท้นะครับ
นะครับ เราลองขึ้นใต้ไปนะครับเพื่อที่จะได้แบบ มี
ไอ้เป็นของหลักๆที่เราต้องใช้นะครับหลังจากที่ เราลองเล่นมาแล้วนะครับลองเทสระบบมาแล้วนะครับ
ครับผมจำเป็นต้องใช้แล้วก็เอาเฉพาะสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ก็พอนะครับ เจ้าหมี นะครับไม่ต้องไปสนใจชื่อที่อะไรมันนะครับ
เฮ้ย
เจ้า ปู เจ้าพยูนชมพู่
แคบบี้
เจ้าตัวนี้คือ
ยาดง
เจ้าสองหัว นะครับผมก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อยครับมืดแล้วครับผมว่าพักผ่อนตรงนี้ก่อนดีกว่า มืดแล้วอันตรายได้นะครับท่านผู้ชม
ถึงจะเป็นโปเกมอนแต่ก็ยังมีซอมบี้อยู่เหมือนเดิมนะครับไม่
ใช่ครับผมเจ้า กระต่ายกับเต่า
ผมลง มีแสงอะไรผมมืดตึ๊บเลยไม่เห็นอะไรเลย
มีทานก็ไม่มีนะครับตอนนี้
เฮ้ย
ครับผมเผาถ่านให้
เราเผาไม้แบบคลาสสิกใช่ไหมคุณ
ใช่คุณเพราะว่า
คนใจซามหน้าหล่ออย่างเรานะครับก็ต้องตีโดโด้ประทังทั้งชีวิตนะครับ
ครับผมคลิปเดียวแม่งแซวไม่พักเลยครับผม
บอกเลยนะครับว่าสิ่งที่ผมชอบที่สุดในมอดนี้ก็คือต้นไม้ต้นไม้กับหินนะครับ
แม่มันแกะมาพอสมควรซะด้วย จะออกมาเลยเจ้าฮิโตคังงิ
เอ้ผมยังไม่เลือกโปเกมอนเลยนะ
คือเจ้าฮิโตคังงิ น่ารักจริงๆเชียร์
ถ้าดูจากใน map นะครับข้างหน้าก็จะเป็น ห้องอาร์มิทิสนะครับไม่ใช่ห้องของเมกานะถ้าห้องเมกาจะเป็นสีชมพูนะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับผมท่านผู้ชม
เจอเหมืองเหรอ
ข้างล่างเนี่ยมันเป็น ที่สวยๆอ่ะคุณ
<laughs> ผมอยากได้นั่นนะคุณ
นี่เลสเว้ยโอ้ยเนี่ยคุณ
คุณ
มันชื่ออะไรนะ
ฮารุกะ
เพเยอร์เมย์
น่าจะชื่อฮารุกะนะคุณ
ผมจำไม่ได้
ที่มันมีน้องชายที่มันเป็นลูกของหัวหน้ายิม
ใช่ภาค
ในเจน
เอเมอรัล
เดียวกับอาชาโมนี่มาคุณ
คุณเลือกตัวอะไรมา
หรือ ผมยังไม่ได้เลือกเลย
โอ้โหชิบหายแล้วนี่มัน แร่ EXP นี่ว่ะผมขุดมาแม่งเลเวล16เลย
พอดีว่าเราลง
แม่ง
mod แรกมาด้วยนะครับเพื่อจะ
อันนี้ผมไม่ได้โกงนะครับมันเป็น มันเป็นอะไรที่ทำให้ผมเล่นง่ายนะครับ ก็โกงนั่นแหละ
ไม่
พอใจไหมครับคุณผู้ชม
มันก็เสียเหมือนเดิมครับคุณผู้ชม
ครับผมตายมันก็หายเหมือนกันนะผมไม่ได้ใช้แบบตายของไม่ตกนะครับผม
คุณผู้ชมคิด ความถึกมันเอ้ยความทนทานของที่ขุดมันก็ยังเสียเหมือนเดิมมันไม่ได้แบบ
ครับผมมันก็แค่แบบลดเวลาในการ
เสีย ใช่ครับผมลดเวลาการสำรวจของเรานะครับ
ลงเยอะเลยครับผม
เพื่อเราจะมีเวลาทำอย่างอื่นใน100 วันของเรานะครับ
ผมได้แร่มา 8 อันแล้วครับผม
เฮ้ยเอาดี เอาดี
เฮ้ย ชายคนนี้ แมปนี้เทพแห่งการลงเหมืองอยู่กับเขาอะ
แต่เม็ดเดียว ไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่นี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 ่คุณ
เฮ้ยผมเฝ้าระวังข้างหลังคุณให้คุณ เลย
อย่าบอกได้แค่สองขอสามได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยคุณต้องเดี๋ยวหาได้แถวนี้น่าจะมีอยู่
ผมขุดแร่ XP ของคุณแล้วมันก็โผล่มาเลยอ่ะ นี่เป็นครั้งแรกนะ
เฮ้ยคุณ diamond ตรงนี้คุณ
พี่คุณผมปดิ
นี่3ก้อนเลยตรงนี้แต่ว่าข้างล่างไม่รู้ว่ามีอะไรมั้ง
ผมว่า diamond มันอยู่ต่อจาก EXP แน่เลย
มีตัวอะไรเปล่า
ใช่ไหม คุณขุดเลย อุ้ย สี่ก้อนมาคุณ
ไม่รู้เหมือนกันนะคุณ
สี่ก้อนคุณ ทำ diamond เลยไหม
ทำเลยทำเลยทำเลย เจ้าตัวนี้คือตัวอะไร เจ้าคือเจ้าลูกตุ้มน้อยแล้วก็เจ้า ซูแบกนะครับผม
อุ้ย รู้สึกแบบท่าบินสวยมากเลยอะแบบกระพือปีกแบบ ปึ๊บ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 
แล้วเจ้านี้คือ เจ้
เท็กซิสหรือเปล่า
าสามง่าม
เฮ้ยคุณระวัง
ไอ้เจ้าสามหนวด
แมงมุมคุณระวังแมงมุม หนีไปไหนเนี่ย
เจ้าก้างปลาไปไหนล่ะ
ฮูเปอร์แล้วเปล่าคุณ
เจ้าก้างปลา เจ้าลำโพง เฮ้ยคุณไอตัวนี้ตัวแปลกมากเลยนี่มันภาคอะไรออร่าเหรอ
หืม
ที่ไอตัว สามหนอที่มี ดิกรูโด
อ๋อเป็นแบบเป็น
มีผมอะผมสีเหลืองอะ
อ่าใช่คุณเป็นวัเป็นภูมิภาค ใหม่
เจ้าชื่อว่าเจ้าแมงมุมหลากสี
โอ้ยแมงมุมหลากสีซะด้วย
เจ้าแรตตาต้าร่างสองนะครับผมแต่เป็นฟอร์มไหนก็ไม่รู้นะครับน่าจะเป็นฟอร์มใหม่ ฟอร์ม
ต้องทำเสียงโปเกเด็กละ เออไม่พูดละ ผมยังจำไม่ได้เลยมีชื่ออะไรบ้าง
แล้วผมถ้าจบซีซั่นนี้นะครับเราก็จะไปต่อที่ พิกเซลมอนนะครับผมแล้วก็จบคอปเปอร์มอนนะครับผม
โอ้ย ผมไปลองโหลดมาละแต่ว่าผมยังไม่เล่นเลย
แต่ว่า อ้าว
ว่ามอ
มีคนแอบนะครับมีคนแอบเล่นนะท่านผู้ชมครับ
มันจะมีมันข้อดีของมันคือมันจะมีเลเวลตรง เทรนเนอร์บอกว่าไอ้ขี้นี่มันเลเวลเท่าไหร่ แบบนี้ผมไม่เห็นคุณแล้วนะ
แล้วผมเจอ diamond ละเดี๋ยวผมขุดก่อน อยากมี fortune จังเลย เม็ดเดียวไอสัตว์ข่วย
ไม่
ผมไม่เจอหิน
diamond กี่ก้อน ผมจะชีละก้อนอ่ะคุณมันเล่นตลกหรือเปล่าวะคุณ
ที่ผมมีก้อนเดียวเองคุณได้ที่คุณมีก้อนละ
ผมได้มาสองก้อน
ให้ผมเจอก้อนละ ผมพูดก่อน
โอ้ยแพ้ไม่ได้จริง
แต่น่าผม <laughs> แต่ผมว่าน่าจะมีแค่ก้อนเดียวดูจากลักษณะที่มันฝังอยู่แปลกๆจริงด้วยก้อนเดียวจริงด้วยคุณได้ ไม่เจอ diamond อีกอะ ผมว่าก้อนเดียวชัวร์ๆลักษณะอย่างนี้ประสบการณ์
ๆรอบนี้น่าจะสองพอละ
ขุด diamond 30 ปีที่เล่น Minecraft
โอ้
ฟัง
อายุเท่าไหร่นะคุณตอน
นะครับ9 เม็ดนะครับผมตีแตกผมตีคุณแตกอย่างไร
โอ้ผมแพ้ตั้งนานแล้วครับ พิวิบัติสถานการณ์วิบัติคุณ
เจ้ากลมๆเฮ้ยคุณผมเจอเพชรอีกละ
โอ้ยผมยอมแพ้แล้วครับ ผมน้อยใจคุณแล้วมันขิงเพชรผมอะ
ผมได้มา16 เม็ดแล้วตอนนี้เฮ้ยผมรวยกันแล้วผมว่ารู้อยู่อีกหน่อยวะหาเกาะเพชรใส่กันไหม
ผมว่าเราอยู่ไหนเราเอาเกาะเพชรเลยไหมเอาเกาะเพชรเลยไหม
ใจตรงกันแล้วเกินนี่ผมได้16อันนี้16นี่คือ1ชุดแล้วปะ
โอเค ชุดหนึ่ง27ของคุณไปเอาไหนมา
โอ้โห งั้นค่อยเอาแล้วกัน เจ้า ดิกเหล็กนะครับการดูเอ๊ะที่ตัวอะไร เจ้าดอกไม้
มันขาดเท่าไหร่วะคุณ ขาดไป หกก้อนนะคุณ
โอเคผมขึ้นเลยใช่ไหมคุณอยู่ข้างบนใช่ปะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราใส่ชุดเกราะเพชรครบเซตเลยกันเลยดีกว่า
โอเคท่านผู้ชมเราก็ ผมก็เดินมาถึงบ้านโดยใช้เวลาประมาณแค่2 นาทีนะครับโดยการไม่หลงทาง แล้วก็จะขึ้นข้างบนนะครับตอนนี้น้องผมน่าจะหลงทางอยู่ข้างล่างนะครับแต่ผมก็รอขึ้นข้างบนนะครับ
แล้วคุณรอผมก่อน
โอเคครับน้องผมรอกำลังขึ้นมา
คุณเราเก็บเพชรไปทำอะไรเดี๋ยว
ฮะเก็บไปเพื่อทำ enchant ไงคุณ
อย่างงั้นยังไม่ใช้เนาะ
แล้วผมออกไปดูอันนี้ก่อน ท้องฟ้าก่อน
มันเช้ายังคุณ
ยังในท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่เลย โอเค Battle นะครับตอนนี้ครับโปเกมอนตัวแรกที่เราจะสู้กันนะครับการประลองวันแรกผมขอเริ่มไปที่
ที่
สแควตเข้าไปสแคตเข้าไป <laughs> สแคตเข้าไปนะครับ นี
อุ้ย่อุ้ยอุ้ยเข้ามาแรง
โดนไป 20% นะครับผม
ผมเลียเก่าครับแบบ
โอ้โหแหม่โอ้โห
อุ้ยติดช้า
ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชม
เอาไปเรื่องแล้ว
จังหวะนี้ เราก็ยอมไม่ได้ครับเราก็ smoke screen เข้าไปเพื่อจะ ลดการมองเห็นของฝั่งอีกฝั่ง
เลียครับติ ดช้าครับไม่มี smoke screen อุ้ย smoke screen ได้ด้วย
แต่ว่าไม่ติดนะครับผมเราใช้ไม่ติดนะครับ
ความแม่นยำของผมลดลงนี่มา
จัดเข้าไปครับคุณมองไม่เห็นผมวันนี้ผมมีควันอยู่แต่ว่าผมโดนไฟช็อต
แต่คุณติดติด
ผมโดนไฟช็อตผมก็จะฝืนใช้ Ember ของผมเข้าไปแต่ Ember ผมน่าจะแรงกว่า ซัด Ember คืนมันไปหนูนะครับผมจังหวะนี้
นี่น่ารักอ่ะผมขออาชีพด้วยดิ
กำลังแย่นะครับตอนนี้ทีมผมคุณผู้ชม
ผมขออัดจอไว้หน่อยอันนี้ไม่ใช่มันน่ารักมาก
ตอนนี้ทีมผมกำลังแย่นะครับเนื่องจากฮิโตคังเงะผม เลือดน้อยมากกว่าของเขามากแต่ว่าเราก็จะมีโอกาสใช้ Scratch เข้าไปนะครับข่วนเข้าไปที่ปลายควยไปนวดโอ้โหนะครับผมตอนนี้เลือดเขาเหลือ
อุ้ย
38% แต่ฮิโตคังเงะผมก็อาการแย่มากตอนนี้หวังพึ่งว่าฝั่งนู้นจะไม่ติดฮิตนะครับผมจังหวะนี้เราก็ต้อง
อุ้ยคุณ
ซัดเข้าไปนะครับใช้โอกาสนี้ในการโจมตีอีกฝั่ง
คือมันผมโยนเกมเลย
โอ้ อีกฝั่งหนึ่งนี้เหมือนจะแบบ ไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ครับผมแต่ว่า
สมมติ skin คุณ smoke screen คุณคันเดียวนี่ผมแพ้แล้วเนี่ย
อะไรนะคุณ
smoke screen อันเดียวนี่ผมแพ้เลย
ใช่คุณการมองไม่เห็นไม่เป็นไรแล้วก็ซัด Ember กลับคืนเข้าไปพ่นไฟกลับคืนไป
เรียบร้อยครับ GG ครับผม
ที่จบครั้งนี้เองต้องกลายเป็นลิซดอนเอ็กที่เท่มากกว่านี้แน่ๆ
ติ๊ก
Let's go mobile
ไว้ คิงพอคุณ
โอ้ผมมีอยู่ผมทำเอง นั่นคือตัวอะไร โอเค
ถึงไหมคุณ
ติดละ ผมซูมมา เจ้าคือตัวอะไรนะผมฟังหน่อย อันนึง เจ้า ไดโนเสาร์โคโนบิตะ
อุ้ยพิโนสเกะ
เจ้านั่นคือเกเรดอส ไม่ใช่ มันคืองูเหลือมน้ำ
อุ้ยระวังโดนชกนะคุณ
<laughs> งูจงอางน้ำนะครับผมเราก็ปล่อยมันไปนะครับ เจ้าคือ เกงก้าแคปคิงเหรอชื่ออะไรอ๋อ
แคปคิงครับแคปคิง
คิงเลอร์
คิงเลอร์
คิงเลอร์นะครับเขาตั้งชื่อว่า
เฮ้ยคุณแป๊บนึง
เจ้า ปูอลาสก้า
ฉันขอสู้กับแกหน่อยเลส
ว้าเลสจริงด้วย
โอ้เลสใช้งู
จังหวะนี้นะครับผม
เลสใช้งูห้าไอ้
เลสได้สู้กับอาชิงามิอาชิงามิได้พ่นไฟใส่อาร์บ็อกไปนะครับไม่ใช่ชื่องูจงอางเข้าไปเวล5แต่ว่าตอนนี้ติดพิษหรือเปล่านะครับผมติดหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหติดพิษนะครับผม
ติดพิษฮะ ติดพิษ
จังหวะนี้สู้กันโอ้โหแต่ว่างูก็สู้เขาไม่ได้นะครับงูล่วงไปนะครับผม
คุณ ด้านหลังตัวอะไรอ่ะโคตรใหญ่เลย
โอเคครับเจ้าชื่อว่าเจ้าสามหัว เจ้าสามหัวสี่ห้าตาครับผม นกคุณลุงในแมปอเมซอนเอ้ยอะไรวะ โปเกมอนเอเมอรัลนะครับผม ที่ต้องไปตามจับออกมาจากถ้ำนะครับ
คุณนำมันดีกว่า
เจ้าชื่อว่าเจ้า วูมพอต เขาตั้งชื่อว่าเจ้า เฮียอะไรก็ไม่รู้นะครับเจ้าแมงดาทะเล
ผมละสายตาคุณแป๊บนึงนะคุณไปเดินหาโปเกมอนเลย
<laughs> เรืออยู่ไหนอะคุณ
แบบอุ้ยเช้าแล้วแสงแรกอ่ะผมหาไว้ก่อนสวยจัด สวยจัดสวยจัด
ท้องฟ้าสีแดงฉาน
ท้องฟ้าสีแดง <coughs> กลิ่นของเลือด
ไปเลยไหมไปนรกเลยไหมอ๋อไปเก่งซะละ เจ้าพยูนหางหอยสโลโบ
พยูนหางหอย คุณไปไหนแล้ว
นี่ผมไปสแกนสโลโบมา
ผมขุดอันนี้แป๊บนึง <laughs> เอาไปทำตัว enchant เอาไหมคุณ
ผม โอเค
ไปเลยคุณมันจะเสียเวลาเราไปหา
โอ้
อุ้ยโอ้ย
จะตายอยู่นั่นโหคือผมต้องรีบหาที่แบบ set spawn แล้วคุณเราเดินทางมาไกลมาก ผมขี้เกียจ
จริงคุณ
set TP
ถ้าตายตอนนี้เราคงจะหมดกำลังใจในการเล่นเกมประเด็น
เจ้าม้าถักเปีย อันนี้ไม่ใช่ นก ปาก เก็บน้ำ นี่ เจ้ากองทรายวันสงกรานต์โอเค
ผมจำได้เลยคุณทำรองเท้าผมหาย
<laughs> คุณก็ไม่ลืมเนาะ ลืมไปสัก
โอ้ไม่มีทางลืมอ่ะ ไม่เจอแกะแล้วคน
นี่เจ้าคือ เจ้าวัวใบสั้นนี่ เจ้านมตั้งเต้ามิวถวย เจ้าลังพึ่ง คอมบี นกนางแอ่นหวนกลับ ไปสำรวจนะครับเจ้าคือเจ้าลิง
อุ้ย
สวมเกาะเพิง
โคตรครับอุ้ยเจอเนี้ยรังสอง
เจ้าเป็ดปาก เจ้าเป็ดนั่นแหละ เจ้าปลามีเขา
คุณสั่งอันนั้น
โอ้ยโหดจัด
ปล่อยอะไรครับ
เฮ้ยพูดจาอย่างนี้ได้ไง
มันเป็นอะไรครับบ้างไหมครับผมคุณนี่เป็นอะไร
ผมไม่ได้เป็นแบบ อยากกิน
ต้ม
ผมได้ยินเป็นควยผมได้ยินเป็นควยอะไรไอสัตว์เลยล่ะเมื่อกี้เนี่ย
ไปกินข้าวผัด
ไปทำนั่นเลย
ชัดเจนเลยนะคุณนะ
คุณกองสมบัติ
ลองระเบิดนะ
เอ้ยพูดอย่างนี้กลางโลกเลย อุ้ย
นี่ไงมีมิกจริงเลย
แม่งเอ้ยมันท้าสู้ว่ะตายไปซะ เอมเบอร์ โอ้โหแม่งไม่เข้าเลย แต่ผมก็ไม่ยอมหรอก ศึกนี้ ห่างกัน7เลเวลแต่ว่าที่ตัวครั้งนี้ผมสู้ตายอยู่ละ Smoke Screen ติด burn ด้วยไปไง
เรือตาย
โธ่ ไม่เคยพ่ายแพ้ใครอยู่แล้วโอ้โห
ไม่ธรรมดา
ผมพูดไม่ได้คุณต่อเลยนะ ต้องฆ่ามัน
ผมเจอหมู่บ้านแล้วผมจะไปละ
เอ้าโหเดี๋ยวครับ โดทิ้งครับทิ้งอยู่ดีก็ทิ้งผมเลยนะท่านผู้ชม
พูดเล่นผมอยู่ข้างหลังคุณเนี่ยจุดไฟเผาคุณอยู่เนี่ย
ฮะ
สู้
ที่ตัวครั้งนี้ผมน่าจะไม่ไหวอะคุณตอนนี้มันติด burn
มันเดิ นบนน้ำ
แต่ว่าที่ตัวครั้งนี้ผมสู้อยู่ ผมสู้ขัดใจ
ผมจะช่วยไอ้หนูนี้ขึ้นมา
เฮ้ย เอ้ยฝั่งนู้นตีมาแบบปานี้ผมเกินไปละ
ผมช่วยตี
แต่มันตายละ มูเชนเต้เลยเฮ้ยอะไรมูเชนเต้หรือเปล่าตายซะ
โอ้ไม่วะโมชินเดรุ
ไม่มีของ
แบบเหรียญแบบเหรียญลีลิกเจ็บ
ไปแลกอะไรได้วะคุณ ไม่มีอะไรนอกจากตรงนี้ใช่ไหม เจ้าสิงโตสายฟ้า
โอ้ย
เจ้าถุงขยะ ผลไม้เจอหมู่บ้านเหรอ
น่ารำคาญมาก
ครับผมตอนนี้ครับขอแค่เตียงนอนเตียงอุ่นๆให้เราหนุนนอนก็พอแล้วนะครับท่านผู้ชม
เราก็จะตอบแทนในการฆ่าล้างบาง
ขอเพียง เท่านี้เฮ้ยเสียงที่อะไรวะ
แฟนทอมเหรอ
โอ้โหมันจะฆ่ากูมันจะฆ่า
คุณแฟนทอมนอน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 คุณเข้าบ้านเลย
โอเค ไอสัตว์เด็กเฮียลงไป
นอนเลยคุณนอนเลย
ข้าจะนอนมีนี่ไหม
อุ้ยคุณ ไอตัวหมาร่างสองหมาสายฟ้าร่างสอง
อุ้ย เจ้า
หมาตอนยาวนี่
เฮ้ย โอ้โหเชี่ยเฮ้ยดิกูได้ยินเสียงโดดมาก่อน โอ้โหเหี้ย เจ้าหมาผมตั้งอุลตร้าแมน
เกือบตายของแม่งแล้วไอ้หมามา
เกือบตาย <laughs> เจ้าก้าวหางตัวเล็ก
คุณเล่น power ใหม่กับผมไหมใน PC Game Pass มันมีให้เล่นอีกรอบ
ผมเห็นอยู่ในพีซีเกมพาร์มี
ผมคือ ใจ หัวใจมาเลย
ได้ ผมว่า
ยังไงว่า 15
เจ้ากรรมกรถือเหล็ก
บาชาโมโปเกมอนไก่น้อย
เจ้าลูกเจี๊ยบ
มันจะเป็น
โตมานิดนึง
อ้าว <laughs>
<laughs> เจ้าคู่แข่งปิกาจูเจ้าอีบุย นี่คือแท่นวาร์ปเหรอผมเจอแท่นวาร์ปด้วย
ไหนไหนคุณโกงเปล่า
เนี่ยอยู่ในผมมันไม่อยู่ตรงนี้เฉยเลยคุณ
ผมไปหาคุณก่อน
มัน drop มาหรือเปล่า มันมาถึงตั้งอยู่อย่างเงี้ย เอ้ยผมไม่มีทางโกงผมมีหลักฐานอยู่ตลอดเวลาผมอัดคลิปไว้ไม่มีทางโกงเด็ดขาด
เจ๊ เด็ดขาดด้วย
ผมไม่โกงคนอย่างคุณหรอกอี
โอ้ย ผมดูด้อยค่าเลยจะเป็นหลังคาเน้นความสวยที่หลังคามากกว่า
เจ้ากวางสีชมพูเดียลอง
โอ้ย
น้องแกะหางไฟหลอดไฟน้องแกะหางหลอด
บมรสชาติ
โอซูบะเมะนี่จำได้
โอซึบะเมะ ซึโบ
นกแก้ว จุ๊บ นี่
ทำไปเล่นไปเท่นะ
เอาละ กระต่ายหูยาว
เฮ้ยเดี๋ยวจัด
เจ้าหมาไฟคอก เจ้านกกระจอก เจ้าแมลงปอ
นี่แก
ยามม่า
อุ้ยชื่อ
เจ้าดาบ ลอยได้
อุ้ย โคตรครีเอทีฟ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เจอซูแบ็กนะครับก็จะจัดซูแบ็กกันนะครับ แล้วตอนนี้ผมเผลอจับโกดไปแต่ผมไม่ได้กดอัดขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเรามาเจอซูแบ็กเลเวล18เรามาซัดกันเลย มาดิ สู้กัน แต่เราไม่สู้นะครับเพราะว่าเรามีควิกบอล พูดทำไม ว่าจะสู้ไป ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ ถ้าได้ก็ได้นะครับผมท่านผู้ชม
อะไรก็ตายซะ
โอเคได้ครับผมโอ้ย โหเหนื่อยมากเลยนะครับท่านผู้ชมประตูวันนี้ก็ใช้เวลาทำประมาณ3วันในเกมได้นะครับก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับจะมาจบกันเลยเนื่องจากโปเกมอนผมที่ได้มาก็ไม่ได้เดืออะไรเพราะว่าหมดจะสร้างบ้านนะครับ
เออ เหนียว
ทุบ
ครับผม
โอ้โห สุดเลยนะครับผม
ให้ผมเดินไปดูหน่อยสิ
ประตูเนเธอร์
โอ้ย สวยจัด
เดี๋ยวขอดูระยะไกลๆนะครับผม เหมือนในคลิปเป๊ะเลย <laughs> เหมือนในคลิปเป๊ะเลยครับท่านผู้ชม